เช้าขึ้นมาวันนี้เราไหว้อะไรก่อน ตื่นมาไหว้อะไร ใช่ไหม ตื่นมาบางคนไหว้พระพรหมพระภูมิเจ้าที่เจ้าทางเทพนั่นโน่นนี่เยอะแยะไปหมดเลย ท้าวสักกะ ประนมมือไหว้ไปทุกทิศเลย มาตุลีเทพบุตรสงสัยท้าวสักกะไหว้ใคร ประนมมือไหว้ท้าวสักกะบอกว่า ไหว้ มนุษย์ผู้มีศีล นะภิกขุผู้อยู่ประพฤติพรหมจรรย์ นะ ไหว้พระเสขะไหว้พระอเสขะไหว้พระพุทธเจ้า จิตใจระลึกถึงประนมมือไหว้ไปทุกทิศ นะ ไหว้อุบาสกผู้เลี้ยงดูภรรยาโดยชอบธรรม ก็คืออุบาสกที่มีศีล ท้าวสักกะ ไหว้ เห็นไหม เทวดาไหว้มนุษย์ที่มีศีล นะ แต่เราไม่รู้ เราก็วิ่งไหว้เทวดากัน นะ แต่เทวดาไหว้เราถ้าเรามีศีลอยู่ในศีล ดังนั้นเขาสักการะกันที่ศีล ถ้าโยมไม่มีศีลก็ไม่รู้ว่าใคร จะมาสักการะเรา นะ เพราะนั้นเราต้องอยู่ในศีลในธรรม เราต้องมีการลดละความอยาก นะเราต้องฝึกตน ขัดเกลากิเลสสันเลขธรรม นะ เห็นเขาพยาบาทเห็นเขาเบียดเบียนเห็นเขาพูดนะมิจฉาวาจาต่างๆเห็นเขายกตนข่มท่านตีตนเสมอท่านดูหมิ่นท่าน เราจะไม่ทำ